สวัสดีครับ นี่พี่แบงค์จากใจดีโปรเจกต์ .com ครับ คลิปนี้ก็เป็น Unity บทที่ 2 นะครับ แต่เป็นตอนสุดท้ายแล้วเนาะ ครั้งที่แล้วเราทำเกมของเราเล่นกันได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในครั้งนี้เราจะทำให้ผู้เล่นของเราเนี่ย เวลาชนกับอุกกาบาตนะครับ และระเบิดไปแล้วเนี่ยให้มันสามารถ restart ได้ กลับมาเล่นใหม่ได้นะครับ แล้วก็จะมีระบบคะแนนให้นะครับ ก็วิธีการนะครับ เริ่มต้นพี่แบงค์กดไปที่ create ครับ UI ครับ text ครับ ในส่วนนี้จะทำเหมือนกับคลิปแรกที่เคยสอนนะครับ การใส่กล่องข้อความเนอะอันนี้พี่แบงค์จัดกลางเลยนะครับ คลิกขวาครับเอ้ยคลิกตรงนี้ครับ แล้วก็กด alternate ค้างไว้นะครับ กดจัดกลางครับ ตัวอักษรพี่แบงค์ก็จัดกลางเหมือนกันนะครับ ตัวอักษรสีแดงแล้วก็ 20 นะครับ ในส่วนนี้น้องเปลี่ยนฟอนต์ได้ตามใจชอบนะครับ ตัวอักษรตรงกลางพี่แบงค์พิมพ์ว่า game over นะครับ อันนี้คืออันที่ 1 นะ แล้วก็ตัว text นะครับ พี่แบงค์ rename นะครับ ตั้งชื่อว่า game over text นะครับ อีกอันนึงนะครับ เราจะทำ game over กันก่อนนะครับ ยังไม่ทำระบบคะแนนนะครับ มาที่ text ครับ อันนี้จัดกลาง เอ้ย จัดขวาบน ขวาบนดีกว่า กด alternate ค้างไว้นะครับ แล้วกดขวาบน แล้วก็พี่แบงค์สั่งให้ชิดขวานะครับ ตัวหนังสือนะครับ พี่แบงค์ให้เป็นสีเหลืองส้มนะครับ ในส่วนนี้นะครับ พี่แบงค์จะพิมพ์ว่า press R for restart นะครับ กดตัว R เพื่อ restart นะครับ แล้วก็ตัวชื่อของมันตรงข้างบนนี้นะครับ พี่แบงค์ตั้งชื่อว่า restart text เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสร้าง UI หรือ user interface เนี่ยมา 2 อันเรียบร้อยนะครับ ที่เหลือเดี๋ยวเราจะมาใส่สคริปต์กันนะครับ ในการควบคุมมันกัน มาที่ Game Controller ครับดับเบิลคลิกที่สคริปต์ครับ การที่เราจะควบคุมตัว user interface หรือ UI ได้นะครับ เราต้องพิมพ์ด้านบนก่อนนะครับ using ครับ Unity Engine ครับ dot ครับ UI แค่นี้นะครับ พี่แบงค์จะสร้างตัวรับนะครับ กล่องข้อความนะครับ public ครับ text ครับ game over text นี่คือตัวแปรตัวที่1นะครับ อีกตัวครับ public ครับ เป็น text เหมือนกันครับ อันนี้เป็น restart text นะครับ มี game over text 1ตัวกับ restart text 1ตัวนะครับ ด้วยการกันลืมของพี่นะครับ พี่ขออนุญาตเซฟสักครู่ กลับมาที่ Unity ครับ แล้วก็สังเกตนะครับใน game controller จะมีตัวแปรเพิ่มมา 2 ตัว พี่แบงค์คลิก restart text ใส่ไว้ในช่อง restart text คลิก game over text ใส่ในช่อง game over text นะครับ กันลืม โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ กลับมาพิมพ์โค้ดต่อครับ พี่แบงค์จะสร้างตัวแปรอีก 2 ตัวนะครับ เป็น private นะครับ เป็นตัวเช็คว่าตอนนี้เกมของเราเนี่ย over ไปแล้วหรือยังนะครับ เป็นแบบ boolean นะครับ boolean เนี่ยค่าที่อยู่ข้างในของมันจะมีค่าแค่เป็นจริงหรือเป็นเท็จเท่านั้นนะครับ ชื่อว่า game over นะครับ อีกตัวหนึ่งครับเป็น private เหมือนกันนะครับ เป็นแบบ boolean ครับ boolean จะมีค่าแค่เป็นจริงหรือเป็นเท็จเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็น restart นะครับ ตอนเปิดเกมมาครับ มันจะทำงานในช่องของ start ก่อน พี่แบงค์ให้ game over นี้มีค่าเป็น false นะครับ คือตอนเปิดเกมมา เกมยังไม่จบนะครับ แล้วก็ restart เป็น false นะครับ คือตอนเปิดเกมมาเนี่ย ก็ยังไม่มีสถานะให้ restart ได้นะครับ ส่วน restart นะครับ ที่เป็นกล่องข้อความนะครับ หรือ restart.text เนี่ย พี่แบงค์ให้มีค่าในกล่องข้อความเป็นค่าว่างก่อนนะครับ คือเริ่มต้นมายังไม่ต้องแสดงข้อความอะไร ส่วน game over text เหมือนกันครับ .text เปิดตัวมาให้มีค่าเป็นค่าว่างก่อนนะครับ พี่แบงค์เซฟนะครับ ลองดูใน Unity ว่ามันมี error สีแดงขึ้นมาไหมนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ มันแค่แจ้งว่าตัว restart นี้ยังไม่ได้ใช้แค่นั้นนะครับ เราไม่ซีเรียส กลับมาพิมพ์กันต่อนะครับ พี่แบงค์จะสร้างตัวแปรฟังก์ชันมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวเช็คนะครับว่ามันจบเกมแล้วหรือยังนะครับ เป็นอัปเดตนะครับสำหรับน้องที่ดูคลิปที่ 1 จะรู้ว่าอัปเดตเป็นฟังก์ชันที่มันวนลูปทำงานตลอดนะครับ ถ้า game over พี่แบงค์ขออนุญาต copy ชื่อมานะครับ กันพิมพ์ผิด ถ้า game over แล้วนะครับ ให้ restart text จุด text นะครับ ขึ้นข้อความว่านะครับ press R for Restart ตกใจด้วยนะครับ คือกด R เพื่อ restart ใหม่นะครับ ถ้า game over แล้วนะ แล้วก็ให้ตัวแปรที่เป็นตัวแจ้งสถานะว่าเกมสามารถ restart ได้แล้วเนี่ย ให้ restart เท่ากับ true สามารถ restart หรือเริ่มใหม่ได้แล้วนะครับ ต่อมาครับพี่แบงค์จะเช็คอีกอันหนึ่งคือถ้า restart เป็นจริงแล้วนะครับ ให้เช็คอีกทีหนึ่งว่า input นะครับ dot get key down นะครับ เช็คว่าเขากดตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเขากดคีย์ตัว R หรือเปล่านะครับ ถ้ากดนะครับให้ application นะครับ dot load level นะครับ ก็คือพี่แบงค์จะให้ตัวแอปพลิเคชัน หรือตัวที่เราเล่นอยู่นี้นะครับโหลด level ขึ้นมาใหม่นะครับโหลด level อะไรโหลด level application ที่โหลดไปแล้ว หรือที่เรากำลังเล่นอยู่เนี่ยแหละครับ แบบนี้นะครับอ่ะตัวสคริปต์คร่าวๆนะครับ พี่แบงค์พิมพ์ไว้แค่นี้ก่อน พี่แบงค์กด save นะครับ กลับมาดูที่ตัวโปรแกรม ดูว่ามันขึ้นสีแดงหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่มีขึ้นสีแดงนะครับ เพราะยังไม่มี error นะครับ ต้องคอยเช็คบ้าง สังเกตนะครับ ถ้า game over เป็นจริงเมื่อไหร่ restart ก็จะเป็นจริงด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็ให้ restart จุด text นะครับ ขึ้นข้อความว่า press R for restart นะครับ แล้วก็สั่งให้ตัว restart นะครับ ถ้าเป็นจริงเมื่อไหร่นะครับ เช็คว่าถ้ากดปุ่ม R ให้โหลดด่านนี้เนี่ย โหลดเกมนี้นะครับ ขึ้นมาใหม่ครั้งหนึ่งก็คือ restart เกมนั่นแหละครับ ต่อมาพี่แบงค์จะสร้างฟังก์ชันอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้จะยากนิดนึงนะครับ ยากต่อการทำความเข้าใจขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เป็นฟังก์ชัน game over นะครับ ให้ game over จุด text ฟังก์ชันนี้จะทำงานเมื่อ game over นะครับ เมื่อตัวยานของเราเนี่ยมันชนกับอุกกาบาตนะครับ ให้ game over จุด text นะครับ เป็นแสดงคำว่า game over นะครับ แล้วก็ให้สถานะของ game over เนี่ยเป็นจริงด้วยนะครับ นะครับ พี่แบงค์ save นะครับ ถ้าเราพิมพ์แบบนี้นะครับ แล้วลองกลับเข้าไปเล่น ตัวเกมจะยังไม่ทำงานนะครับ สังเกตว่า ตัวยานของพี่เนี่ยต่อให้ชนกับอุกกาบาตแล้ว ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าฟังก์ชันของ Game Over เนี่ยยังไม่ได้โดนเรียกใช้นะครับ แต่ว่าเราจะเรียกใช้มันได้อย่างไงนะครับ ตัวที่เช็คว่าตัวผู้เล่นของเราเนี่ยมันชนกับอุกกาบาตนะครับ มันคืออุกกาบาตเองที่เป็นตัวเช็คนะครับ ถ้าน้องยังจำสคริปต์ได้นะ สคริปต์ของตัวอุกกาบาตเนี่ยมันจะมี destroy by contact นะครับ ก็คือทำลายเมื่อชน นะครับ มันอยู่ในตัวอุกกาบาตเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวฟังก์ชันของ Game Over นะครับ จะต้องโดนเรียกใช้โดยอุกกาบาตนะครับ ดังนั้นฟังก์ชันนี้จะโดนเรียกใช้ด้วยผู้อื่นได้นะครับ มันต้องเป็นฟังก์ชันแบบ Public หรือเป็นฟังก์ชันแบบสาธารณะนะครับ พี่ก็เลยต้องพิมพ์ Public เอาไว้ก่อน void ของ Game Over นะครับ พี่แบงค์ save นะครับ ในส่วนนี้ เดี๋ยวเราจะมาลุยกันในฟังก์ชันของตัว asteroid หรือตัวอุกกาบาตกันนะครับ กลับมาที่ Unity ครับ คลิกที่ Prefab คลิกที่ asteroid ครับ มันจะมี destroy by contact อยู่ แต่มันคลิกขึ้นมาครับ เราจะมาลุยเขียนกันข้างในต่อนะครับ โดยก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องเชื่อมต่อกันระหว่างตัว สคริปต์ที่อยู่ในอุกกาบาตกับสคริปต์ที่อยู่ใน game control นะครับ เราต้องเอามันให้มันเชื่อมต่อกันก่อน พี่แบงก์ก็พิมพ์ก่อนเลยครับ อันนี้นะครับจะเป็น private game controller นะครับ ให้ชื่อตัวแปรนะครับว่า game controller เหมือนกันเลยก็ได้ แต่เป็นตัวเล็กนะครับ ให้ game controller นี้นะครับเป็นตัวแทนของ game controller นะครับ ต่อมาในช่องของ start อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสร้าง game controller กันนะครับ พี่แบงค์ให้ game object dot ให้ game object นะครับ เว้น game controller object พี่แบงค์สร้างตัวแปร game controller object นะครับ เป็นตัวแปรแบบ game object นะครับ ไอตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้เป็นตัวแปรที่ใช้ในการควานหา ว่า game object ในหน้าจอนี้เป็นตัวไหน เอ้ว่า game controller ในหน้าจอนี้เป็นตัวไหนนะครับ ให้ game object dot ควานหานะครับ ใช้คำว่า find ที่แปลว่าตามหา game object with tag นะครับ ให้ตามหา game controller สังเกตตรงนี้พี่แบงค์พิมพ์ช้าๆนะครับ เพราะว่ากลัวพิมพ์ผิด นะครับ ให้มันตามหา ของที่ติดแท็กว่า game controller นะครับ ในหน้าจอ เอามาใส่ไว้ใน game controller object ใน Unity นะครับ ถ้าน้องจำได้ game controller ของเราเนี่ย พี่แบงค์ติดแท็ก game controller ตรงนี้ หรือติดป้ายชื่อมันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นลองพิมพ์ตรงนี้ให้มันเหมือนป้ายชื่อที่เราติดมานะ ต่อมาเช็คบั๊กกันนิดนึงนะครับ ถ้า game controller object นี่ มีค่านะครับ ไม่เป็น null คือหาเจอครับ ให้ game controller ที่เราพิมพ์ไว้ด้านบนนะครับ เท่ากับ ไอตัวที่เราตามหามาเจอนะครับ dot get component นะครับ แบบนี้ แล้วก็ใส่ game controller ลงไป แบบนี้นะครับ เวลาพิมพ์ต้องระมัดระวังนิดนึง พยายามอย่าพิมพ์ผิดนะครับ ให้ game controller อันนี้ชื่อเดียวกันนะครับ เท่ากับ game controller object อันนี้ใช้ชื่อนี้นะครับ dot get component นะครับ แล้วก็ ใช้สัญลักษณ์ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ game controller นะครับ แล้วก็ปิด แล้วก็เปิดปิดวงเล็บนะครับ ถ้าตามหาเจอนะครับ แต่ถ้าไม่เจอ นะครับ อ๋อ พี่แบงค์พิมพ์อย่างนี้ก็ได้ มันจะได้เหมือนของสคริปต์ของ ต่างประเทศนะครับ แต่จริงๆ ตอนแรกพี่แบงค์กะจะใช้ else นะครับ คือถ้า game controller object นะครับ เท่ากับ none นะครับ ก็คือเป็นค่าว่างหาไม่เจอนะครับ ให้แสดงค่า debug นะครับ หรือเป็นกล่องข้อความ มันจะเป็นข้อความอยู่ตรงด้าน ใน Unity ครับ มันจะแจ้งออกมา ใช้สำหรับ คนเขียนเกมถึงจะเห็นนะครับ แสดงข้อความว่า Cannot find game object เอ้ย game controller มันจะแจ้งออกมาว่าตามหา game controller ไม่เจอนะครับ สคริปต์ แบบนี้นะครับ ถ้าตามหาไม่เจอมันจะแจ้งว่า ตามหาสคริปต์ Game Controller ไม่เจอ แต่ถ้ามันตามหาเจอปุ๊บ มันจะมาเก็บไว้ใน Game Controller นะครับ ต่อมาสคริปต์นะครับ พี่ขออนุญาตกลับไปที่ Unity ดูว่ามันมีตัวสีแดงไหมนะครับ ในนี้ก็คือมีตัวสีแดงอยู่นะครับ เราก็สามารถคลิกแล้วก็เช็คได้เลย นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมพี่ถึงต้อง คอยกลับเข้ามาดูบ่อยๆว่ามันมีตัวสีแดงหรือเปล่านะครับ ส่วนที่ผิดนะครับ คือส่วนนี้นะครับ เราก็มาเช็คกันดูอีกทีว่าอะไรที่พี่แบงค์พิมพ์ผิดไป Game Controller นะครับ เท่ากับ Game Controller Object นะครับ dot get component แล้วก็เป็น Game Controller เปิดปิด วิธีการเช็คบั๊กนะครับ ถ้าอยู่ๆน้องเจอสีแดงแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เหมือนที่พี่แบงค์ทำให้ดูเมื่อกี้ นะครับ คือดับเบิลคลิกมานะครับ แล้วมันจะชี้ว่ามัน error ตรงไหนนะครับ ดูใหม่นะครับ เข้ามาที่ Unity ดับเบิลคลิกมานะครับ จึ๊กจึ๊ก มันจะชี้ออกมาว่า error ตรงไหน น้องน่าจะเห็นแถบสีเนาะ นะครับ หรือไม่นะครับ น้องสามารถจะดูเป็นตัวบรรทัด นะครับ ก็ได้ใน Unity นะครับ ถ้าเราดูเสร็จปุ๊บ พี่กลับมาที่ตัวสคริปต์ที่พี่พิมพ์ไปนะครับ ที่มันแปะเอาไว้อยู่นะครับ ว่า Game Controller ถ้าเกิด Game Controller Object get control get components เอา s ออก กด save ครับ กลับมาที่ Unity ครับ หายแล้ว นะครับ ดังนั้นเวลามัน error อย่าตกใจนะครับ ค่อยๆดู ค่อยๆเช็คไล่ไปได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยตัว Game Controller ของเรานะครับ หลังจากที่พี่แบงค์แก้เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะทำหน้าที่เหมือนเป็นตัวแทนของสคริปต์ในช่อง Game Controller นะครับ ด้านบนนะครับ เราสามารถที่จะเรียก ใช้ฟังก์ชันในนั้นได้นะครับ แต่ต้องเป็นฟังก์ชันที่เรา ตั้งเป็น Public แล้วนะครับ พี่แบงค์ขออนุญาต Copy คำว่า Game Controller มาก่อน นะครับ ในช่องนี้นะครับก็คือถ้าอุกกาบาตชนกับผู้เล่นแล้วนะครับให้ นะครับ เราจะไปเรียกฟังก์ชันใน Game Controller กันนะครับ ก็เป็น Game Controller dot นะครับ แล้วก็ Game Over ที่เราทำไว้ เห็นไหมมันมีในนี้ให้เลือกด้วย นะครับ แค่นี้เซฟครับ กลับมาที่ตัว Unity กัน กดเล่นครับ มาสิอุกกาบาตฉันจะหัวหม่งให้ดู เห็นไหมขึ้นแล้ว Game Over นะครับ แล้วก็ press R for restart นะครับ พอพี่แบงค์กดตัว R ปุ๊บ เริ่มเล่นใหม่ครับ เรียบร้อยนะครับ กดตัว R ครับ เริ่มเล่นใหม่ครับ น่าตอนนี้เราได้ตัว game over เรียบร้อยแล้วนะครับ game over มันจะยากกว่าระบบคะแนนหรือสกอร์กันนะครับ ตอนนี้น้องทำ game over ได้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ดังนั้นในส่วนของสกอร์นะครับ เป็นอะไรที่แบบชิวๆนะครับ สบายนะครับ เรามาทำพร้อมกันนะครับ กด create ครับ UI ครับ text ครับ พี่แบงค์เลือกเป็นสีขาวนะครับ ตั้งนะครับ กด alternate ไว้ อันนี้พี่แบงค์ไว้บนซ้ายนะครับ ตั้งชื่อก่อนนะครับ score text นะครับ score text นะครับ ตัวข้อความที่อยู่ข้างในนะครับ พี่แบงค์จะให้ใช้ข้อความว่า score 0 นะครับ เริ่มเกมมาก็ให้คะแนนเป็น 0 ไปก่อนนะครับ save ครับ ต่อมานะครับ เราจะมาลุยในสคริปต์ของ game controller กัน ดับเบิลคลิกครับ เปิด game controller ขึ้นมานะครับ คราวนี้นะครับเราจะสร้างตัว text ขึ้นมาอีก text หนึ่งนะครับ ครั้งที่แล้วเรามี 2 อันเนอะอันนี้พี่แบงค์สร้างมาอีกอันหนึ่ง ชื่อว่า score text นะครับ พี่แบงค์ขออนุญาต เซฟไว้ก่อนนะครับ แล้วก็กลับมาที่ตัว Unity นะครับทำเหมือนเดิมนะครับ คลิก score text ลากมาไว้ในตัวแปร score text ของ game controller กันลืมครับ กลับมาที่ Unity พิมพ์กันต่อนะครับ ให้ตัวแปรพี่แบงค์จะสร้างตัวแปรตัวหนึ่งเอาไว้ใช้ในการนับคะแนนนะครับ เป็นแบบ private นะครับ integer นะครับ แล้วก็ score คะแนนของเราจะไม่มีทศนิยมนะครับ เราก็ใช้เป็น integer นะครับ ในช่วงของการตั้งค่าในส่วนของ start นะครับ พี่แบงค์ก็จะให้ตัว score เท่ากับ 0 เริ่มต้นนะครับ พี่แบงค์จะสร้างฟังก์ชันเอาไว้ฟังก์ชันหนึ่ง ซึ่งเอาไว้ใช้ในการอัปเดตตัวคะแนนกันนะครับ void ครับ update score ข้างในนะครับ พี่แบงค์จะให้มีแต่คำว่า score text นะครับ จุด text นะครับ เท่ากับ score บวกด้วยนะครับ score จุด to string นะครับ เพราะว่าตัวแปรของเรานี้มันเป็น integer หรือเป็นตัวเลขนะครับ แต่ว่าค่าของ store text เนี่ยมันเป็น string หรือว่ามันเป็นข้อความนะครับ ดังนั้นเราต้องเปลี่ยนตัวเลขให้กลายเป็นข้อความด้วย เราก็เลยใช้เป็นคำว่า score จุด to string อย่างนี้ พี่แบงค์ขออนุญาตเอาคำว่า update score นะครับ copy เอามาใส่ไว้ใน start save นะครับ กลับมาดูที่ Unity ดูว่ามี error ไหมนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ก็กลับมาพิมพ์ต่อนะครับ พี่แบงค์จะสร้างฟังก์ชันขึ้นมาอีกอันนึง ใส่เอาไว้สำหรับใส่คะแนนนะครับ พี่แบงค์พิมพ์ว่า public void น้องเห็น public ก็น่าจะรู้แล้วเนอะว่าตัวฟังก์ชันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะโดนเอาไปเรียกใช้ในวัตถุอื่นนะครับ add score รับค่ามาเป็น integer นะครับ หรือรับค่ามาเป็นจำนวนเต็ม new score volume อ่ะ value นะครับ พูดผิด <laughs> ให้ตัวแปรพี่แบงค์สร้างฟังก์ชัน ช่วงนี้พูดผิดบ่อยจัง สร้างฟังก์ชันนะครับ ชื่อว่า add score เป็นแบบ public นะครับ ก็คือให้วัตถุอื่นสามารถเรียกใช้ได้นะครับ โดยรับค่าเข้ามาเป็น integer หรือรับค่าเข้ามาเป็นตัวจริงนะครับ เอ๊ะเป็นตัวเลขจำนวนจริงนะครับ คือไม่มีจุดทศนิยมนะครับ และชื่อของค่าที่รับเข้ามาเนี่ย พี่แบงค์ใช้ชื่อว่า new score value นะครับ ให้ score บวกเท่ากับ บวกเท่ากับก็คือเพิ่มนะครับ เพิ่มด้วยอะไร เพิ่มด้วยค่าที่รับเข้ามา เสร็จแล้วก็สั่ง update score พี่แบงค์เซฟนะครับ กลับมาที่ Unity ครับ ไม่ error อะไรนะครับ ต่อมา กลับมาที่สคริปต์นะครับ พี่แบงค์ copy ตัว add score ไว้ก่อน มาที่ตรง destroy by contact นะครับ ในส่วนนี้นะครับก็คือเมื่ออุกกาบาตเนี่ยระเบิดนะครับ อุกกาบาตระเบิดเราควรที่จะให้คะแนนกับผู้เล่นด้วยนะครับ เราก็ใส่เข้าไป ให้กี่คะแนนดีนะ ให้1คะแนน เอา game controller ใส่ไปข้างหน้าด้วยนะครับ เพราะตัวสคริปต์ของ add score จริงๆ มันไปอยู่ใน game controller แล้วก็ game controller อย่างนี้เราไปสร้างการเชื่อมต่อไว้ข้างบนเรียบร้อยแล้วนะครับ กดเซฟครับ ตอนนี้ยิงปุ๊บ น่าจะได้ 1 คะแนน กลับมาที่ Unity ครับ ลองยิงดูครับ ได้ 1 คะแนนนะครับ 2 ครับ 3 ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือวิธีการ ใส่คะแนน ถ้าน้องต้องการที่จะเปลี่ยนค่าของคะแนนเองได้นะครับ คือคลิกที่ตัว asteroid ใน prefab นะครับ คลิกที่ prefab แล้วมาคลิกที่ asteroid นะครับ ถ้าน้องต้องการที่จะแก้ตัวเลขของคะแนนที่ต้องการเพิ่มได้นะครับ ในส่วนนี้เนี่ย เราก็จะมาแก้โค้ดกันนิดนึงนะครับ จากเลข1ตรงนี้นะครับ พี่แบงค์แก้เป็นคำว่า score นะครับ แล้วก็ value ครั้งนี้แล้วพี่แบงค์พิมพ์ score value ในเกม controller ผิด แต่ช่างมันนะครับ ตรงนี้ score value นะครับ พี่แบงค์สร้างเป็นตัวแปรนะครับ แล้วก็มาพิมพ์ข้างบน public เป็น integer นะครับ score value save ครับ พี่แบงค์กลับมาที่ตัว Unity นะครับ สังเกตจะมีช่องของคะแนนที่ต้องการบวกเข้าไปนะครับ พี่แบงค์เปลี่ยนจาก 0 เป็น 10 ครับ งานนี้ยิง 1 อุกกาบาตได้ 10 คะแนน มาเลยมาเลย เห็นไหมลูกละ 10 คะแนน นะครับ ตอนนี้เกมของน้องนี่ก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับ มีแสง มีเสียง เคลื่อนที่ได้ สร้างวัตถุเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ restart ได้ ตอนนี้น้องก็สามารถสร้างเกมง่ายๆเป็นของตัวเองได้เรียบร้อยแล้วครับ ที่เหลือวิธีการ Public นะครับ พี่มีสอนในคลิปที่ 1 เรียบร้อยแล้วนะครับ มาที่ไฟล์ นะครับ แล้วก็ พี่แบงค์กด Public Setting ก็ได้นะครับ เลือกว่าจะ Public แบบไหน นี่พี่แบงค์สร้างเป็นสำหรับ PC นะ แล้วก็มาที่ตัว Asset นะครับ แล้วก็มาที่ Scene ที่น้องสร้างนะครับ คลิกที่ Scene ลากเข้ามาปล่อยนะครับ แล้วกด Build ได้เลย หรือจะ Build and Run ก็ได้นะครับในครั้งนี้พี่แบงค์ Build and Run เลยก็ได้นะครับ มันจะถามว่าต้องการสร้างเอาไว้ที่ไหน นะครับ เดี๋ยวพี่แบงค์สร้างโฟลเดอร์ไว้ก่อน จะได้เก็บไว้อย่างเป็นระเบียบนะครับ เก็บไว้ในนี้นะครับ แล้วก็ชื่อไฟล์นะครับ พี่แบงค์ใช้ชื่อว่า space shooter นะครับ ตรงนี้น้องก็ตั้งชื่อตามใจชอบนะครับ กด save ครับ รอสักครู่นะครับ มันจะ build แป๊บเดียวเพราะว่าเกมของเรานี้ขนาดเล็กนะครับ เห็นไหมดันแล้วนะครับ เริ่มต้นตั้งค่าเล่นนะครับ ลองกดเล่นดูนะครับ ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเกมของเรานะครับ ที่เราเพิ่งสร้างมาเมื่อครู่เนาะ ตอนนี้เนี่ยตัวหน้าจอต่างๆ พี่แบงค์ยังเป็นอิงอย่างนี้อยู่นะครับ แต่เวลาสร้างจริงๆ อนาคตเราจะอิงจากตัวกล้องนะครับ ซึ่งพี่แบงค์จะมีการสอนอีกครั้งหนึ่ง ในครั้งนี้พี่แบงค์ก็เน้นสคริปต์ให้ใกล้เคียงกับของต่างประเทศเขานะครับ หรือของต้นฉบับ ว่า ต้นฉบับสอนยังไง พี่แบงค์ก็จะมีสอนเพิ่มเข้าไป แต่ว่าแก้ไขให้ใช้ได้กับ Unity 5 นะครับ เพราะของต้นฉบับจะเป็น Unity ที่เป็นเวอร์ชันเก่ากว่านะครับ ยังไงก็ขอให้น้องสนุกกับ Unity นะครับ ในอนาคตพี่แบงค์จะสอนให้ว่าถ้าหน้าจอเปลี่ยนไปนะครับ เราจะอิงขอบเขตการบินเนี่ยจากกล้องนะครับทำได้อย่างไรเนาะ ก็น่าจะเป็นอยู่ในคลิปหลังๆนะครับ ก็มาเจอกันใหม่ในบทที่ 3 นะครับ บทที่ 3 พี่แบงค์จะสอนอะไร สอนยังไง ออกมาเป็นคลิปอะไร เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ อย่างไรพี่แบงค์ขอฝากนิดนึงนะครับ ก็หากน้องสนใจอยากมาเจอพี่แบงค์นะครับ สามารถมาเจอพี่แบงค์ได้ในเว็บไซต์นะครับ jaideeproject.com นะครับ สะกด JAI แล้วก็ตัว D นะครับ แล้วก็ขีดกลางเนอะแล้วก็ project.com นะครับ ก็จะมาเจอพี่แบงค์ได้ กดตรง Facebook นี้นะครับ ก็จะเข้าไปเจอกับพี่แบงค์ในหน้า Facebook Fanpage ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็หากน้องเจอตัวแฟนเพจของพี่แล้วเนี่ย พี่รบกวนนิดนึงนะครับ ฝากกดถูกใจแล้วก็กดรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพราะว่าหากพี่มีบทเรียนใหม่ๆ หรือมีบทเรียนอะไรที่สอนในแฟนเพจนะครับ น้องจะได้รับข้อความไปด้วยเนาะ เพื่อเป็นการให้กำลังใจพี่นะครับ รบกวนกดถูกใจแล้วกดรับการแจ้งเตือนด้วย เหมือนกันนะครับใน YouTube นะครับ กด Subscribe นิดนึงนะครับ หรือกดติดตามนะครับ เป็นปุ่มสีแดงใน YouTube นะครับ ก็พี่ก็จะขอขอบคุณมากครับ อย่างไรก็ในคลิปนี้พี่แบงค์ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบมากครับ สวัสดีครับ